ค่ะ สวัสดีค่ะ เริ่มต้นฟังเพลงบรรเลงกันนิดหน่อยนะคะ เพื่อ ความสดชื่นในการทำงานนะคะ วันนี้เราก็เรียนวิชาวิจัยนิเทศศาสตร์เหมือนเดิมเบื้องต้นนะคะ ก็ดิฉันก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กฤติยา รุจิ นะคะ วันนี้เราเรียนบทที่9นะคะเรื่องเครื่องมือ นะคะเครื่องมือ คราวที่แล้วบทที่8เราพูดถึงเรื่องการรวบรวมข้อมูลว่ามันจะรวบรวมยังไงนะคะบทที่9ก็จะพูดถึงเรื่องเครื่องมือนะคะเครื่องมือที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลเนี่ย สำหรับงานวิจัย หรือว่าภาษาวิจัยคือเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บข้อมูล นะคะมีเครื่องมืออะไรบ้างอันแรกก็คือการสัมภาษณ์ นะคะการสังเกต นะคะแล้วก็แบบสอบถามแล้วก็แบบทดสอบ อันแรกคือการสัมภาษณ์เราแบ่งเป็น2ประเภทคือสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างกับสัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้าง นะคะแบบมีโครงสร้างคือเราเตรียมคำถามไว้ล่วงหน้าหรือส่งคำถามไปให้ผู้ถูกสัมภาษณ์ล่วงหน้านะคะแล้วก็แบบไม่มีโครงสร้างก็คือหมายความว่าอาจจะกำหนดกรอบคร่าวๆว่าเราจะถามอะไรบ้าง นะคะแล้วก็ อาจจะส่ง กรอบนั้นให้ผู้สัมภาษณ์ก็ได้หรือไม่ส่งก็ได้นะคะ เขาผู้ให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาต้องการกรอบหรือเปล่าอะไรเงี้ย ลักษณะของการสัมภาษณ์ก็จะมี3ส่วนนะคะอันแรกคือถามข้อมูลทั่วไป นะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอะไรบ้าง อันที่2ก็ ถามข้อมูลส่วนตัวและอันที่3คือข้อคิดเห็นซึ่งบางครั้งเนี่ยการสัมภาษณ์เนี่ยบางทีถามข้อมูลส่วนตัวไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยก็เราก็อาจจะข้ามไปก็ได้แล้วแต่อันนี้ก็เป็นวางเป็นคร่าวๆว่า บางทีบางเรื่องเนี่ยเช่นแบบแต่งงานหรือยังคะบางคนเขาไม่อยากบอกว่าเขาแต่งงานหรือยังอะไรเงี้ย แต่บางเรื่องก็มีความจำเป็นต่อการเช่นถามแต่งงานหรือยังเนี่ยบางทีมันก็มีความจำเป็นต่องานวิจัยอะค่ะเช่น จะถามเรื่องค่าครองชีพหรือว่าจะถามเรื่อง การใช้ชีวิตอะไรเงี้ยนะคะในครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็จำเป็นที่จะต้องรู้ว่าคนที่แต่งงานแล้วกับไม่แต่งงานแล้วเนี่ยมันจะมี way of life ที่ต่างกันนะ ก่อนการสัมภาษณ์ผู้สัมภาษณ์ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะอันที่1ก็คือ ก็เตรียมตัวผู้สัมภาษณ์เองเสื้อผ้าหน้าผมนะคะเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ สถานที่ที่คุณจะไปสัมภาษณ์ด้วยเช่นถ้ามันเป็นสถานที่ราชการเนี่ยนะคะคุณก็ต้องแต่งตัวสุภาพมีสูทผู้ชายก็ผูกไทก็ได้ นะคะไม่ควรนุ่งเกงยีนนะคะรองเท้ารัดกุมนะคะรองเท้าคัชชูอะไรเงี้ยนะคะ มีการนัดแนะไว้ล่วงหน้านะคะโทรนัดทำจดหมายนัดอย่างที่คราวที่แล้วบอกนะคะว่าบทที่แล้วบอกไว้ว่าต้องอาจจะทำจดหมายส่งอีเมลอะไรเงี้ยเพื่อขอการสัมภาษณ์ล่วงหน้าแล้วก็เตรียมเครื่องมือก็เตรียมคำถามนั่นเองนะคะแล้วก็ทดลองถ้าสมมติคุณไม่ใช่มือโปรคุณก็ลองทดลองถามดูว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็แนะนำ พอในขณะที่แนะนำ อะไรทำวิจัยเรื่องอะไรนะคะ ขณะที่เราสัมภาษณ์เนี่ย นะคะบุคลิกของผู้ทำหน้าที่สัมภาษณ์นี่เป็นเรื่องใหญ่ นะคะไม่ใช่นั่งแบบ อย่างเงี้ยนะคะแบบไม่ให้เกียรติแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับบางพื้นที่ด้วยเช่นถ้าสมมติคุณ ไปสัมภาษณ์เกษตรกรคุณมานั่งไขว่ห้างเก๊กอะไรเงี้ยหรือแบบ ใส่สูทผูกไทไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นในทุ่งนาเงี้ยคุณก็ไม่ควรอยู่แล้วนะคะแต่ถ้า ไปสัมภาษณ์ในสถานที่ราชการเนี่ยบุคลิกก็จะเป็นเรื่องใหญ่คำถามลักษณะคำถามที่จะถาม นะคะเช่นบางคำถามที่ทำให้เขาอึดอัดเนี่ย เช่นถามว่า ก่อนหน้าที่จะมาแต่งงานเนี่ยคุณเคยแต่งงานหรือมีลูกมาแล้วหรือเปล่าเนี่ยบางทีคำถามบางเรื่องที่อึดอัดเนี่ย เขาไม่อยากตอบเนี่ยคุณต้องสังเกตคือต้องมีวิจารณญาณในการสังเกตดูว่าเอ๊ะบางทีคำถามนี้เขาอยากตอบคุณไหมอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะบางทีเขาถ้าเขาไม่อยากตอบคุณอาจจะเลี่ยงนะคะเป็นคำถามเลียบเคียงว่า เช่นแบบ แต่งงานกันมากี่ปีแล้วนะคะคือตั้งแต่จบนี่แต่งงานเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่เขาก็อาจจะบอกว่าไม่ใช่แต่ผมก็มีแฟนคนนู้นคนนี้มาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เขาก็จะอธิบายเองอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาไม่อธิบายก็จบกันแค่นั้นก็คือจะถามแค่นั้นว่าเขาจบกันมากี่ปีแล้วแล้วก็แต่งงานกับคนนี้เลยอะไรเงี้ยนะคะ การสังเกตต้องมีการสังเกตปฏิกิริยาของผู้ให้สัมภาษณ์ด้วยเขาจะรู้สึกอึดอัดในคำถามไม่พอใจในสิ่งที่ถามหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะคะตอบสนองต่อคำตอบของผู้ให้สัมภาษณ์ไหมนะคะเช่นพอถามไปแล้วตอบทันทีเลยหรือเปล่าหรือว่าคิดหรือว่าไม่อยากตอบอะไรเงี้ย นะที่สำคัญที่สุดก็คือการบันทึกข้อมูลไม่มีทางที่คนที่สัมภาษณ์เนี่ยจะสามารถจดเนื้อหาเรื่องราวได้ครบถ้วนเพราะฉะนั้นเทปบันทึกเสียงนั้นก็จะเป็นเรื่องใหญ่ใน นะหลักสัมภาษณ์ อันสุดท้ายคือเมื่อเสร็จสิ้นการสัมภาษณ์แล้วเนี่ยนะคะคุณต้องตรวจสอบ checklist ดูว่าคำถามที่คุณถามมาเนี่ยที่เตรียมมาเนี่ยครบไหมอะไรเงี้ยถ้าครบแล้วเนี่ยคุณก็ต้องกล่าวแสดงความขอบคุณแล้วก็อาจจะบอกว่าคำตอบที่คุณได้ค่อนข้างมีประโยชน์ต่องานวิจัยของเรามากนะคะถ้าไม่ได้คำตอบคุณเนี่ยงานวิจัยก็ไม่อาจเสร็จสิ้นก็อาจจะไม่มีการพัฒนาคือเหมือนให้เกียรติเขา ลักษณะของผู้สัมภาษณ์ที่หนึ่งเป็นคนที่ต้องมีบุคลิกดีนะคะ กิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อยมนุษยสัมพันธ์ดีพูดจาชัดเจน ไหวพริบดีด้วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ถ้าเขาไม่ตอบจะถามต่อยังไงนะมีความรับผิดชอบทำงานลุล่วง ให้ได้ดีคือพยายามแบบไม่ใช่คุยบางคนที่สัมภาษณ์นะเห็นคือคุยเรื่อยเจื่อยเขาตอบมานี้คุยนู่นคุยนี่นอกประเด็นไปจนโอ้ครึ่งชั่วโมงมาแล้วได้ข้อเดียวอะไรเงี้ยได้เรื่องเดียวอะไรเงี้ยทำให้บางทีก็อาจจะมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวคุณครึ่งชั่วโมงคุณปา เขาพาคุณนอกเรื่องคุณก็ไม่ยอมตัดเข้ามาสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยมันไม่ได้ต้องพยายามรักษาเวลา มีความอดทนบางที เขาอาจจะ บางคนไม่เข้าใจงานวิจัยนะคะก็เคยเจอเหมือนกันก็แสดงกิริยาดูถูกเหยียดหยามอะไรประมาณนั้นแล้วก็เราก็ต้องอดทนและพยายามชี้แจงให้เขาเข้าใจว่าเรามาจากไหนอะไรยังไงพยายามสร้างเครดิตให้กับตัวเองเอาเครดิตที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยให้เขารู้ว่าเราเป็นใครอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะชื่นชมเราในภายหลังก็ได้นะคะมีความซื่อสัตย์คือบอกแล้วว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ย คือต้องจดบันทึกแล้วก็ให้ถูกต้องแล้วก็ถ้าเขาบอกว่าให้ ปกปิดเราก็ควร ไม่ควรเปิดเผยนะคะ การสัมภาษณ์ทำได้กับกลุ่มเป้าหมายทุกกลุ่ม นะคะทำได้หมด นะไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่ นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรี นะ ยามคนขับรถขอทานเนี่ยนะแต่เมื่อผู้วิจัยเคยทำวิจัยสมัยเรียนทำเรื่องขอทาน วิถีชีวิตของขอทานเนี่ยนะคะเพื่อนเนี่ยทำสองคนกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็ ไปสัมภาษณ์ก็เขาก็เมื่อก่อนช่วง10 ปีที่แล้วขอทานก็ยังมีนะคะตามสะพานลอยเนี่ย เพื่อนก็ไป คุยกับเขาในเบื้องต้นคุยนู่นคุยนี่พี่เนี่ยขอทานเขาไม่ค่อยคุยนะคะถามคำตอบคำ เราไม่แน่ใจว่าเขากลัวเราเป็นตำรวจหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเองเนี่ยเขา พอได้ข้อมูลน้อยเนี่ยพอวันหลังก็เอาใหม่ เปลี่ยนที่ คือไม่ใช่คนนี้ไปสัมภาษณ์แล้วอีกวันหนึ่งคือไม่ได้แล้วอีกวันหนึ่งเราก็ไปเลยเงี้ยไม่ใช่ ก็ไปใหม่สักให้หลังให้เขาลืมๆไปบ้างอะไรก็ไปใหม่ก็ เหมือนช่วงกลางวันเราก็เลยซื้อข้าวผัดให้เขากิน นะคะบอกว่าพี่มีพอดีซื้อข้าวผัดมา2 ห่อเขาแบ่งให้พี่ห่อหนึ่งนะอะไรเงี้ยเขาขอบคุณมากนะคะอะไรเงี้ยเนี่ยก็เลยเล่าเป็นไงบ้างพี่กินข้าวที่ไหนอะไรเงี้ยคุยเรื่องทั่วไปก่อนอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เลยได้คือว่าคุยยาวพี่กินข้าวซีอะไรเงี้ยเราวันนี้เขากินข้าวเราก็ชวนเขาคุยนู่นคุยนี่อะไรเงี้ยคือสร้างความสัมพันธ์ ตั้งแต่การเบื้องต้นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากให้ข้อ ค่ะ ข้อเสียของการสัมภาษณ์ มีข้อมูลที่ได้อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ก็คือว่า ถ้าผู้ถูกสัมภาษณ์ไม่มีความรู้อย่างที่บอกนะ ก็คือเช่นไปสัมภาษณ์หน่วยงานประชาสัมพันธ์เขาถึงนโยบายการวางแผนประชาสัมพันธ์ที่รักษาภาพลักษณ์ของรัฐบาลเนี่ย ปรากฏว่าคนที่สัมภาษณ์เนี่ยไม่เพิ่งเข้ามาทำงานได้ปีแรกก็เป็นผอ.กองแผนประชาสัมพันธ์เลยนี่นะคะ ก็จะไม่รู้ว่านโยบายเป็นยังไงอะไรเงี้ยทำให้ความรู้ของเขาเนี่ยไม่เพียงพอกับการทำวิจัยของเรานะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องหาคนอื่นเปลี่ยนคนอื่นที่มีความรู้เรื่องนี้เพียงพอเลยนะคะ และความพร้อมของผู้ถูกสัมภาษณ์เช่นเขารัชมากเขาแบบ เดี๋ยวต้องประชุมนู่นนี่นี่นั่นวันนี้เอาผมให้คุณแค่10 นาทีนะ เราต้องวิเคราะห์แล้วว่าไม่ได้นะ10 นาทีนะของการสัมภาษณ์เพราะนั้นบอกเลื่อนไปวันอื่นได้ไหมคะถ้าเขาไม่มีความพร้อมเราก็จะไม่ขอสัมภาษณ์เราก็จะสัมภาษณ์เลื่อนไปเพราะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเพราะ10 นาทีมันไม่ได้อะไรล่ะค่ะ นะระยะเวลาก็คืออย่างที่บอกเรื่อยเจื่อยคุยนู่นคุยนี่คุยนี่คุยนั่นโน่นนี่นั่นเนี่ยจนกระทั่งเลยเวลาไปแล้วยังไม่จบอะไรเงี้ยเวลานานเขาก็รู้สึกว่า ไม่ไหวเขาอาจจะไม่ชอบใจ ก็ได้ไม่อยากให้ข้อมูลก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกเช่นคุณไปสัมภาษณ์ เขาเนี่ยนะคะท่ามกลางที่เขาอยู่ เขาออกมาจากที่ประชุมอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ คุณต้องขอสัมภาษณ์เลยเขาก็กำลังนั่งกินกาแฟอยู่กำลังคุยนู่นคุยนี่คุยนั่นคุยอื่นคุณต้องขอสัมภาษณ์เลยหรือว่าปัจจัยมันไม่เอื้อเขาก็อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างคิดบ้างไม่คิดบ้างในการตอบมันก็ ปัจจัยต่างๆการสังเกตเนี่ยนะคะการสังเกตเนี่ยมี2ลักษณะ ในสัมภาษณ์นะคะแล้วก็สังเกตนี่คือ การสังเกตแบบมีส่วนร่วม สังเกตพฤติกรรมของกลุ่มตัวอย่างนะคะก็ การสังเกตใช้การส่วนใหญ่จะใช้กับการวิจัยเชิงคุณภาพนะคะว่า เช่นคุณไปสังเกต way of life วิถีชีวิตของคนอาคาไปสังเกต พฤติกรรมของคนผู้หญิงที่ติดคุกอะไรเงี้ยได้เปล่าไม่รู้นะอยากไปเหมือนกันแต่ว่าไม่อยากเข้าไปในคุกไม่รู้มีเชื้อโรคตอนนี้โควิดได้อยากเข้าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสังเกต วิถีชีวิตประจำวันหรือพฤติกรรมที่ถูกกำหนดโดยปัจจัยเช่นอะไรส่งผลให้เขากระทำอย่างนั้นนะคะเช่น อะไรส่งผลให้ เกษตรกรถึงใช้ยาฆ่าแมลง คุณอาจจะไปสังเกตไปคุยไปสังเกตพ่นยาใช้โดรนพ่นยาโหยไม่ใช่เฉพาะข้าวเท่านั้นนะคะที่ถูกแมลงในแปลงข้าวนะคะที่ตายนะคะคนอยู่ข้างๆก็ตายด้วยเพราะว่าพอโดนพ่นปุ๊บมันก็พ่นมันกระจายไปหมด นะคะเพราะนั้นเนี่ยบางทีมันมีปัจจัยว่าทำไมเกษตรกรถึงใช้โดรนพ่นยา เพราะอะไรต้องการเพิ่มผลผลิตแต่หารู้ไหมว่าผลข้างเคียงที่ตามมาเนี่ยเยอะแยะไปหมด วิธีการสังเกตนะคะก็แบ่งเป็น2วิธีนะคะสังเกตแบบ ทางตรงกับทางอ้อม นะคะทางตรงก็คือไปนั่งมองเขาไปจ้องเขาบอกรู้จักโน้นนู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยนะ ทางอ้อมบางทีแบบ ไม่ได้สมมุติว่า ไปสังเกต ผู้หญิงติดคุกที่ออกมาทำกิจกรรมข้างนอกคุณไม่สามารถเข้าไปในคุกได้คุณอาจจะเอามาที่กิจกรรมข้างนอกเนี่ยนะคะ คุณก็อาจจะ แทนที่คุณจะ ไปมองพฤติกรรมของคนติดคุกคุณอาจจะไปยืนคุยกับผู้คุมอะไรเงี้ย ยืนคุยกับผู้คุมหรือว่าคุณอาจจะไป ทำกิจกรรมอื่นอะไรนะแต่ว่าสายตาคุณก็อาจจะมองเขาว่าการที่เขามีวิถีชีวิตในคุกเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะคะก็คือไม่มองเขาตรงๆหาอะไรทำหาโน่นหานี่ทำอะไรเงี้ยเพื่อที่จะ ลองสังเกต เทคนิคในการสังเกตนะคะเราก็จะแบ่งเป็น2ประเภทคือสังเกตแบบมีส่วนร่วมกับไม่มีส่วนร่วมเช่นถ้าคุณไปดู ชนเผ่าอาขากำลังทำกิจกรรม ประเพณีเผาหุ่นนะสมมตินะคะไม่รู้ว่ามีเผาหุ่นหรือเปล่าสมมติ เผาหุ่นเพื่อ มีความเชื่อว่า เมื่อตอนเด็กๆผู้ใจ เราเคยไป ดูเขา เล่นจู้อีจู้อะค่ะก็คือหมายความว่าเอาลำไม้ไผ่2อันมาต่อกันนะคะแล้วก็หุ่นมาเสียบตรงกลางนะแล้วก็2คน มี2คนอยู่ข้างๆคนละข้างนะคะแล้วก็ยกไม้ขึ้นยกไม้ขึ้น แล้วก็จะถามหุ่นนู่นนี่นั่นนะว่า เหมือนจะเชิญผีสางเข้ามาเข้าถามหุ่นนู่นนี่นั่นว่าหมู่บ้านเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ เมื่อก่อนเคยไปดูอะไรเงี้ยเพราะนั้นถ้าสังเกตแบบมีส่วนร่วมเนี่ยก็อาจจะเข้าไป ในเขย่า ไปจับไม้ไผ่ตรงนั้นด้วยก็ได้นะคะก็คือดูว่าเอ๊ะที่เขาบอกว่า คนที่ตายไหมมันจะให้เอียงไปทางซ้ายเอียงไหมหรือเหมือนคุณเล่นผีถ้วยแก้วอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ย แต่ถ้าสังเกตแบบไม่มีส่วนร่วมคุณอาจจะอยู่ในวงรอบนอกแล้วก็ดูว่าเขาเล่นกันยังไงเป็นยังไงเนี่ยนะ หลักการสังเกตที่ดีนะคะหลักการสังเกตที่ดีเนี่ย ก็คือคุณตั้งวัตถุประสงค์ไว้ว่าสังเกต ใครทำอะไร นะขั้นตอนในการสังเกตเป็นยังไงบ้างเตรียมข้อมูลเหตุการณ์ที่สัมพันธ์การเตรียมข้อมูลเอาไว้ที่เราจะสังเกตเตรียมเรื่องเตรียมลำดับเหตุการณ์แล้วก็ดูว่าเหตุการณ์อะไรสัมพันธ์ต่อพฤติกรรมผู้ถูกสังเกตไหมเช่น ทำไมเขาถึงชอบกินข้าวไข่เจียวทุกวันเลยอะนะคะทุกวันหรือทำไมเขาจะต้องกินข้าวต้มทุกวันหรือทำไมเขาต้องสูบบุหรี่ทุกวันตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย นะคะว่าอะไรที่มันสัมพันธ์กับที่ทำให้เขาทำไอ้พฤติกรรมเนี้ยทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยนะคะก็เตรียมวางแผนไว้ ศึกษาเหตุการณ์ผู้สังเกตกระทำสิ่งใดในเรื่องนั้นก็คือเราจะไปสังเกตเรื่องอะไรเราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องศึกษาเช่นคุณจะไปสังเกต พฤติกรรมของคนที่อยู่ในคุกเนี่ยคุณก็ต้องศึกษาว่าผู้หญิงที่อยู่ในคุกเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะตอนเช้าเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะคะคือพวกนี้เขาอยู่ในคุกเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมของเขานะคะเช่น ถ้าใครถนัดสานตะกร้าก็มาสานตะกร้าถ้าใครถนัด ทำร่มก็ทำร่มถ้าใครถนัดทำนู่นนี่นี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะเราก็สังเกตว่า ในสิ่งนั้นเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เราจะเข้าไปสังเกตพฤติกรรมนะคะที่4ก็มีจุดมุ่งหมายในการสังเกตตั้งเป้าตั้งธงไว้ว่าเราต้องการให้ได้อะไรนะคะในการสังเกตแล้วก็ตีความ นะคะตีความนั้นมาการตีความนั้นก็คือเราก็มีธงอยู่ของเราใช่ไหมคะว่ามีวัตถุประสงค์ว่าเราต้องการรู้อะไรบ้างแล้วก็ตีความตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการรู้ การสังเกตนั้นต้องสังเกตพฤติกรรมหลายๆครั้ง สังเกตครั้งเดียวไม่ได้แน่นอนหลายๆครั้งจนมั่นใจว่าเช่นคุณไปทุกวัน ไปดูนักโทษหญิงทุกวันคุยกับผู้คุมทุกวัน แต่บางครั้งเนี่ยมันไปทุกวันทำทุกวันไม่ได้เช่นไปสังเกตการเผาหุ่นของชาวอาคาเนี่ยนะคะมันก็เผาได้ครั้งเดียว นะคะหรือว่าเผาหลายๆครั้งหรือก็ น่าจะทำได้เป็นปีหรือเปล่า นะคะแล้วก็คือปีหนึ่งมีครั้งเดียวอะไรเงี้ยนะก็ต้องศึกษาดูว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยเราสามารถสังเกตได้กี่ครั้งแล้วแต่ละครั้งเนี่ยเราเก็บอะไรได้บ้างนะคะแต่ที่แน่ๆคือต้องสังเกตหลายๆครั้งเพื่อให้ข้อมูลนั้นทำไมคะถูกต้องแล้วก็แม่นยำนะคะแล้วบันทึกข้อมูลด้วยในขณะที่สังเกตเนี่ยก็มีสมุดโน้ตอยู่อันหนึ่งตัวดิฉันเองก็จะมีสมุดโน้ตอยู่ข้างกายก็ชอบหยิบมานู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้ในนี้รุ่นใหม่นะคะ ก็คือบางทีก็ใช้อัดเสียงในโทรศัพท์ไม่ต้องจดบางทีมันไม่มีเวลาที่จะจดอะไรเงี้ยก็เสียงนั่นนั่นแล้วเดี๋ยวค่อยมาฟังอีกทีหนึ่งว่ายังไงนะคะ บันทึกข้อมูลทันทีนะคะทันทีแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลให้มั่น ที่เราได้มานั้นถูกต้องนะคะ ลักษณะของผู้สังเกตคนเป็นนักวิจัยที่จะทำการสังเกตได้ที่หนึ่งนะก็มีความรอบรู้ในเรื่องนั้น นะคะตั้งใจในการสังเกต นะคะแล้วก็ประสาทสัมผัสดีด้วย นะคะแบบอะไรกระทบ นู่นนี่มีการเคลื่อนไหวนู่นนี่นั่นอะไรก็ต้องรู้นะรับรู้ได้ดีแล้วก็ กลาง นะคะเป็นกลางก็คือเห็นอะไรแล้วไม่ใช่ใช้อคติเป็นเกลียดเขาเนี่ยนะคะเกลียดเขาปุ๊บก็ใช้อคติว่า เขาทำแบบนี้เพราะแบบนี้ฉันไม่ชอบนิสัยเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยเขาถึงทำแบบนี้นี่คือมีการมีอคติซึ่งทำไม่ได้ นะคะได้ข้อมูลจากแหล่งข้อมูลโดยตรง นะคะก็คือคนที่เราจะไปสังเกตโดยตรงไม่ใช่ ถามคนนู้นคนนี้ทีว่ายังไงไม่รบกวนผู้ถูกสังเกตนะคะไม่ใช่เข้าไปทำไมเธอต้องทำนั่นทำนี่ถามขณะที่เขากำลังมีกิจกรรมอยู่ไม่ได้นะคะ สังเกตคือสังเกตอย่างเดียวไม่ให้เข้าไปซักถาม ข้อมูลมีความเชื่อถือนะคะแล้วก็กรณีที่สังเกตแบบไม่มีส่วนร่วมผู้สังเกตอาจบันทึกข้อมูลได้ทันท่วงทีในขณะที่กำลังสังเกต ก็บอกแล้วว่าถ้ามีเวลาก็จดบันทึกแต่ถ้าไม่มีเวลาก็พูดเสียงอัดใส่ในโทรศัพท์ก็ได้นะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไร ข้อเสียนะคะข้อเสียการสังเกตเนี่ยบางทีขึ้นอยู่กับประสบการณ์ นะคะประสบการณ์แล้วก็ การสังเกตไม่สามารถสังเกตได้ทุกเรื่องจริงๆค่ะบางทีเขาเข้าห้องน้ำเราไม่สามารถตามเข้าไปในห้องน้ำเขาได้อะไรอย่างเงี้ย นะไม่ สิ่งที่ต้องสังเกตอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่นั้นทำให้ต้องเสียคือบางทีเรา ไปเฝ้ามองวันนี้เขาจะ นักโทษเขาจะ ถางหญ้าแต่ปรากฏวันนี้ฝนตกไม่ได้ถางหญ้าอะไรเงี้ยทำไงคะก็เราไม่รู้ว่ากิจกรรมอันนี้เป็นยังไงแบ่งหน้าที่กันยังไงนะคะก็อาจจะต้องรอ กิจกรรมต่อไปอะไรเงี้ยนะคะพฤติกรรมบางอย่างที่บุคคลแสดงออกมาบางครั้งยากแก่การเข้าใจ นะคะบางทีแบบ เราตีความว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ มันไม่ใช่ตามที่เราตีความออกมาบางทีเราต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าที่ทำแบบนี้ที่ชอบแสดงอารมณ์โมโหกราดเกรี้ยวเนี่ย บ่อยครั้งเนี่ยเพราะอะไรนะคะเพราะว่า มีคนมาด่าก็จะโมโหมีคนมาว่าก็จะโมโห แต่พออีกครั้งมีคนมาด่าไม่โมโหแล้วมีคนมาว่าไม่โมโหแล้วเนี่ยมันก็ต้องแบบ cross check หลายๆครั้งให้คนมาด่าหลายๆครั้งดูซิโมโหทุกครั้งไหมคนมาด่า10ครั้งโมโหจริงๆแล้ว8ครั้งคือสรุปได้นะ10ครั้งโมโห8ครั้ง ถ้าด่า8ครั้งด่า10ครั้งโมโหแค่2ครั้งเนี่ยอาจจะสรุปว่าไม่ใช่ที่เขาโมโหไม่ใช่ว่าคนมาด่าอะไรอย่างเงี้ย พฤติกรรมเดียวกันผู้สังเกตต่างกันอาจรับรู้เรื่องที่ต่างกันก็ได้นะคะ เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะก็คือแบบสอบถามนะคะซึ่ง อาจจะบอกไปบทต้นๆแล้วแบบสอบถามเนี่ยใช้วัดอะไรบ้างนะคะใช้กับการวิจัยประเภทไหนเนี่ยนะคะทีนี้แบบสอบถามเนี่ย มันจะเป็นตัวหนังสือนะคะบางทีบางครั้งเนี่ย จะเกิดปัญหาที่ว่าคนที่เราไป แจกแบบสอบถามเนี่ยเขาอ่านหนังสือไม่ออกทำยังไง ผู้วิจัยก็จะไม่มีเวลามานั่งอ่านให้ฟังอะไรเงี้ยนะคะเพราะนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งของข้อเสียข้อหนึ่งของแบบสอบถามนะทีนี้เรามาดูรายละเอียดของแบบสอบถามนะคะโครงสร้างของแบบสอบถามอันที่1ก็มีคำชี้แจงนะคะในการตอบว่าเนี่ยผู้ตอบเนี่ย นะคะเป็นคนสำคัญนู่นนี่นี่นั่นของงานวิจัยนี้อะไรเงี้ยให้ข้อมูลของท่านจะมีประโยชน์ ชี้แจงก่อนนะคะเช่นเขาบอกว่าแบบสอบถามนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อศึกษาสภาพการเรียนนักศึกษาในปัจจุบันว่ามีปัญหาอะไรบ้างเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการเสนอแนะแนวทางในการปรับปรุงการสอนของอาจารย์ใน ราชภัฏจันทร์เกษมให้เหมาะสมอะไรเงี้ยนะคะก็คือชี้แจง รายละเอียดออกไป เพราะนั้นส่วนที่2นะคะโครงสร้างของคือข้อมูลที่ต้องการรวบรวมนะคะอันแรกก็คือคำชี้แจงของข้อมูลที่เราต้องการทำวิจัยที่1ข้อมูลส่วนตัว เพศอายุการศึกษาอาชีพ นะคะรายได้ระดับสถานภาพนะคะและข้อมูลเกี่ยวกับข้อเท็จจริงอันนี้ข้อมูลส่วนตัวอันแรก part แรก part ที่2ข้อเท็จจริงหรือความคิดเห็นต่อเรื่องนั้น เช่นนะคะอาจจะถามว่า ท่านมี ความคิดเห็นอย่างไรต่อการทำงานประชาสัมพันธ์ของภาครัฐอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะของรูปแบบเมื่อกี้คำถามมันก็แบ่งออกเป็นส่วนตัวกับข้อคิดเห็นนะคะทีนี้ลักษณะคำถามในแบบสอบถามเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นปลายปิดกับปลายเปิด นะคะปลายปิดก็คือคำถามแบบ choice นั่นเองก็คือให้คุณเลือก1 2 3 4 หรือกขคงอะไรเงี้ยเช่น ท่านคิดว่าการประชาสัมพันธ์ของภาครัฐ มี หรือความคิดเห็น มีความเหมาะสม กับการรักษาภาพลักษณ์นะคะแล้วก็มีช้อยให้เลือกเหมาะสมมากที่สุดเหมาะสมมากเหมาะสมปานกลางเหมาะสม น้อยหรือไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือมีช้อยให้ผู้ตอบเลือกแบบปลายเปิดก็คือเช่นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมว่า โอกาสที่ผู้ตอบแบบสอบถามนั้นจะเขียน หรือบรรยายหรือระบายอะไรก็ได้นะคะลงในแบบสอบถามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เรียกปลายเปิดก็คือแสดงความ ลักษณะของแบบสอบถามที่ดีคือไม่ยาวเกินไปนะคะไม่ยาวเกินไปแล้วก็การจัดรูปเล่มอะไรนะคะไม่ใช่ตารางอยู่ข้างบนคำถามมาอยู่ข้างล่างหัวตารางอยู่ข้างบนคำถามมาอยู่ข้างล่างไม่มีความพร้อมนั้นไม่ได้ ระบบสีนะคะคืออาจจะทำไฮไลท์เป็นสีนู่นนี่นั่นให้เขาง่ายต่อการอ่านอะไรเงี้ย เรียงเนื้อหาสาระเป็นหมวดหมู่เป็นตอนได้ ค่ะ ลักษณะคำถามที่ดี เข้าใจง่าย นะเป็นทางการ ตรงตามกลุ่มเป้าหมาย ต่อเนื่อง เรียงลำดับจากง่ายไปหายาก สร้างคำถามเพื่อให้ได้คำตอบที่แตกต่าง นะคะแล้วก็ ไม่ชี้นำแนวทางการตอบ นะคะไม่ถามเรื่องที่ให้ผู้ตอบลำบากใจนะคะ แบบสอบถามที่ดีนะคะหนึ่งเขาต้องมีวัตถุประสงค์นะจุดมุ่งหมายของการวิจัยให้ชัดเจนแล้วก็มีหัวข้อ ตั้งคำถามให้ตรงกับตามหัวข้อลำดับเนื้อหาและคำชี้แจงก่อนการสัมภาษณ์ แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพก่อนใช้ด้วยนะคะ ขั้นตอนการสร้างแบบสอบถามนะคะที่1กำหนด วัตถุประสงค์ไว้ก่อนว่าจะถามอะไรบ้างในวัตถุประสงค์นั้นนะคะแล้วก็แนวคำถามไว้แล้วก็ร่างแบบสอบถามขึ้นมานะคะแล้วก็ดูความเที่ยงตรงของแบบสอบถามนะคะทดลองใช้แบบสอบถามนะคะแล้วก็พิมพ์แบบสอบถามฉบับจริงนะคะ วิธีการรวบรวมข้อมูลในแบบสอบถามทำได้หลายวิธี ถ้าถามตัวดิฉันเองตอนนี้ถ้าช่วงโควิดจะใช้ Google Form อย่างเดียว นะคะหรือว่าถ้าในช่วงสถานปกติก็อาจจะไปเก็บรวบรวมด้วยตัวเองในพื้นที่ที่เป็นของกลุ่มตัวอย่างนะคะเช่นเราอยากได้การท่องเที่ยวที่ปากน้ำประแสที่เคยทำนะคะก็ต้องไปถามนักท่องเที่ยวที่เดินทางที่ปากน้ำประแสนะคะ หรือว่าฝากให้บุคคลอื่นรวบรวมอันนี้ก็จะเป็นช้อยสุดท้ายเนาะ ช้อยที่2เพราะว่ามันก็บางทีเขาอาจจะไม่ได้รวบรวมด้วยตนเองบางทีอาจจะทำให้แบบ ผิดพลาดอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าบางทีอาจติ๊กเองอะไรเงี้ยนะหรือส่งทางไปรษณีย์ก็จะเป็นช้อยสุดท้ายอีกเช่นเพราะว่าบางทีอาจจะ ล่าช้าอะไรเงี้ยนะคะ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการตอบแบบสอบถามกลับคืนนะคะก็คือการจัดหน้า บางทีจัดหน้าไม่ดีสีไม่สวยตัวพิมพ์ไม่ดีความยาวมีเยอะแยะไปหมดนะคะ คำถามมันมีผลสะท้อนเนี่ยนะคะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะวิธีการตอบการให้สิ่งตอบแทนนะคะบางทีแบบวิธีการตอบ ของเขาเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้เขา บางทีตอบแล้วเขาเสียประโยชน์อะไรเงี้ยหรือตอบแล้วเขาได้ประโยชน์เนี่ยมันก็ถ้าเขาได้ประโยชน์เขาจะรีบส่งกลับมาเลยแหล่งเร็วอะไรเงี้ย การให้สิ่งตอบแทนก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะคะว่าถ้า ให้ค่าตอบแบบสอบถามสักนิดหน่อยค่าน้ำมันรถอะไรนิดหน่อยนะคะ การเตือนบางทีคุณส่งไปแล้วเนี่ยบางทีแบบอาจจะอีเมลเตือนหรือว่าโทรเตือนหรือว่าอะไรเงี้ยส่งแบบสอบถามไป นะคะ ข้อดีของแบบสอบถามคือทำได้สะดวกง่าย นะคะรวบรวมข้อมูลได้เป็นจำนวนมาก นะคะแล้วก็ตอบแบบสอบถามสามารถนำมาวิเคราะห์ได้ง่ายวิเคราะห์ด้วยสถิติอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ รวบรวมข้อมูลได้โดยทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะเป็น ว่ารวบรวมทางไปรษณีย์อาจจะตอบกลับมาช้าหน่อยอะไรนะคะ ข้อจำกัดของแบบสอบถามอาจไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้ถูกสัมภาษณ์นะคะ ก็คือขี้เกียจตอบอย่างที่บอกติ๊กมัวติ๊กมัวติ๊กมัวไปอย่างเงี้ยนะคะคำถามอาจจะไม่ชัดเจนแล้ว ก็มันก็ไม่ได้ตามความต้องการของผู้วิจัยอะไรเงี้ย คำถามอาจสร้างความรำคาญ นะคะก็คือ ถามอะไรนี่เยอะๆซ้ำไปซ้ำมาไม่ขี้เกียจตอบอะไรเงี้ยประมาณนั้นความจริงใจของผู้ถูกสัมภาษณ์อะไรประมาณเนี้ยก็คือ ผู้ตอบแบบสอบถามอะไรเงี้ยว่า ตอบไปเถอะให้มันจบจบจบไปไปอะไรเงี้ยคำถามอาจไม่ครบถ้วนตามความต้องการนะคะอันนั้นก็คือเป็นเรื่องใหญ่ นะคะว่าถ้าคุณตั้งคำถามแล้วไม่ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่คุณต้องการเนี่ยมันก็จะได้ไม่ครบถ้วนนะคะ ค่ะแล้วสุดท้ายก็ สิ่งที่นักศึกษาต้องทำนะคะ มาถึงบทที่ 9 แล้วคำถามท้ายบทเพื่อทดสอบว่าเรียนแล้วเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ ข้อที่ 1ก็จะถามเรื่องเครื่องมือนะคะในการรวบรวมข้อมูลนั้นมีอะไรบ้าง นะคะ แบบสัมภาษณ์มีกี่ส่วนมีอะไรบ้างนะคะขั้นตอนในการเตรียมข้อมูลเพื่อการสัมภาษณ์มีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะข้อดีข้อเสียของการสัมภาษณ์ นะการสังเกตต่างจากการสัมภาษณ์อย่างไรนะคะแบบสอบถามบางส่วนเป็นกี่แบ่งออกเป็นกี่ส่วนนะคะอะไรบ้างแล้วก็ ลักษณะของแบบสอบถามที่ดีนะเป็นยังไง นะข้อ 8 คือแบบสอบถามที่ดีนั้นควรเป็นอย่างไร นะคะแล้วก็การสร้างแบบสอบถามมีขั้นตอนใดบ้าง นะคะแล้วข้อสุดท้ายคือข้อดีข้อเสียของแบบสอบถามนะคะเพื่อนักศึกษาจะได้รู้ว่า ในการทำวิจัยนั้นเนี่ยบางทีมันก็มีข้อจำกัด ของเครื่องมือ นะคะบางเครื่องมือบางอย่างก็มีข้อดี บางอย่างก็มีข้อจำกัดนะคะเช่น ถ้า แบบสอบถามเนี่ยบางทีก็ ข้อดีของเขาคือรวดเร็วนะคะก็ข้อดีของการวิจัยคือรวดเร็วแล้วถามได้ คนจำนวนเยอะนะคะแต่ว่าข้อเสียมันก็มีก็คือว่าบางทีมันก็เป็น มันคนเขาไม่อยากตอบแบบสอบถามของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ว่าเราจะทำให้ครบตามจำนวนที่เราต้องการหรือเปล่า เช่นสมมติว่าเราเอาสัก300คนเนี่ยมันไม่ได้อะไรเงี้ยเราจะทำยังไงเนี่ยประมาณนั้น นะคะก็เป็นประเด็นของงานวิจัยอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คงจบเรื่องของเครื่องมือนะคะที่ใช้ ซึ่งเครื่องมือจริงๆแล้วมันก็จะมีอย่างอื่นอีกนะคะแบบทดสอบนะคะซึ่งเดี๋ยว ถ้าเรียนในการวิจัยขั้นสูงอีกทีหนึ่งก็อาจจะเจาะรายละเอียดนะคะของการทำแบบทดสอบการวิเคราะห์ ข้อมูลเชิงคุณภาพที่ต้องอาศัยเครื่องมือในการวิเคราะห์เนี่ยทำยังไงนะคะ แล้วก็แบบการสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างเป็นยังไง และการสัมภาษณ์แบบกึ่งโครงสร้างเป็นยังไงกันนะคะว่าในขั้นตอนของการวิจัยเชิงคุณภาพว่าค่อนข้างที่จะ คำถามเนี่ยอาจจะ follow ตามขณะที่คุณสัมภาษณ์ก็ได้นะคะ ก็วันนี้ก็ จบนะคะเรื่องเครื่องมือในการวิจัยก็สวัสดีค่ะ